สวัสดีครับวันอาทิตย์นะครับพบกันอีกครั้ง วันนี้นอกสถานที่นิดหน่อยนะฮะอาจจะพูด ดังไม่ได้นะครับนะฮะใช้คาเฟ่แถว ซอยสามัคคีนะครับ ก็เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ บุหรี่นะครับ ประสบการณ์การ <laughs> สูบบุหรี่ลองบุหรี่ของผมเมื่อ ครั้งเยาว์วัยแล้วกันนะครับแต่ทุกวันนี้ผมไม่สูบแล้วนะผม ไม่ได้ติดนะครับแล้วก็ ไม่ได้เห็นประโยชน์ของมันนะครับผมไม่ได้มีความปลาบปลื้มขนาดนั้น แต่ก็มีช่วงที่ จะเรียกว่าติดได้ไหมอ่ะก็คือขาดได้แต่ว่า มีไว้ก็ดีนะครับ ผมจะแบ่งเป็น2แบบก็คือบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่จริงนะผมจะพยายามเล่าให้ฟังว่าผมลองได้ยังไงนะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ นะครับ ก่อนอื่นก็คือตัว ผมเริ่มหัดเนี่ยประมาณช่วงม.ต้นนะครับน่าจะประมาณม.3 ม.2 ม.3 เนี่ยก็ หลายๆคนก็ช่วงนี้แหละนะครับผมมาจากเพื่อนเลยนะครับมีเพื่อนที่เริ่มหัดช่วงนั้น นะฮะ ก็ให้มาลองนะครับ บุหรี่ยุคนั้นเนี่ย ก็กองทิพย์ <laughs> ใช่ไหม บุหรี่วินเทจนะครับกองทิพย์ LM มาโบโลก็เท่หน่อยนะครับมันจะแพงนะครับ สมัยนั้นบุหรี่ซองหนึ่ง30 บาทยังมีเลยนะพวกไอสกอร์พวก บุหรี่ถูกอะนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยมันขึ้นไปโดดมากนะครับเรา วิ่งมาบอลลูน200-300ได้นะไม่รู้เท่าไหร่แล้วล่ะแต่ตอนนั้นมันยังถูกนะครับ ผมเนี่ยหัดจากเพื่อนนะครับเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในชมรมดนตรีนะครับรุ่นพี่อะไรพวกนี้มันจะ มีลักษณะที่แบบว่า มันเท่อะเอาง่ายๆนะครับมันมีการเข้าสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะตอนที่เราหัด ตอนที่เราเรียนเนี่ยมันจะมีเพื่อนในวงเรียนใช่ไหมวงดนตรีวงเตะบอลอะไรเงี้ยแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยครับมันมีวงบุหรี่เกิดขึ้น topic ที่คุยมันจะเป็นอีกแบบนึงเลย นะครับ topic ที่คุยในวงบุหรี่มันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยที่แม่งหลุดไปแบบแม่งเหมือนวงน้ำชาของเด็กอะ ของคนแก่เหมือนแบบคนแก่ ผู้สูงอายุอะครับที่ตื่นมาแล้วก็ สมัยนี้มีหรือเปล่านะที่แบบไปนั่งร้านกาแฟนั่งกินชาอย่างเงี้ย แล้วก็คุยเรื่องการเมืองเรื่องสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยในวงบุหรี่ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมสังเกตตอนม.ต้นนะ มันจะเป็นคุยเรื่อง กฎเกณฑ์ที่ผอ.ตั้งอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเรื่องการเมืองของเด็กยุคนั้นที่จะเข้าถึงได้อะนึกออกปะอาจจะเป็นแบบ ไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่าข้าวร้านนี้อร่อยไอ้ตรงข้ามเนี่ยมันมาเปิดใหม่ตรงข้ามโรงเรียนโจ๊กมันจะเป็นประเด็นที่คุยค่อนข้างที่จะมีความลึก <laughs> ลึกล้ำ ในเด็กอะนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นเลยผมเนี่ยมีโอกาสเข้าไปคุยบ่อยนะครับตอนนั้นก็เริ่มสูบแบบแต่แบบก็แบบพยายามที่กล้ำกลืนฝืนทนเพื่อที่จะเป็นหนึ่ง ในวงสนทนาประมาณนั้นนะม.ต้นนะแต่ว่าก็เข้าไปได้ไม่นานเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่ชอบ นะครับมันคือเราสูบเอาเท่ตอนนั้นนะคือพยายามที่จะเป็นให้เพื่อนยอมรับแต่ก็ทำได้ไม่นานนะครับ แล้วพอม.ปลายเนี่ยมันจะมีบุหรี่กลิ่นใหม่ๆ พวกบุหรี่นอกบุหรี่เถื่อนอะบุหรี่หนีภาษีอะจะเป็นพวกกาแลมใช่ไหมพวก บุหรี่รสนมเย็นอะไรเงี้ยก็คือ มันมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะครับมันทำให้ ผมเนี่ยกลับไปลองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบุหรี่ที่เรา สัมผัสมามันขมมันเหม็นแต่อันนี้มันมีกลิ่นที่หอมแล้วก็หวานด้วยมีอะไรให้ลองเยอะรสส้มรสอะไรมันแบบ มันดูมีอะไรให้ค้นหานอกจากไอ้บุหรี่เย็นกับบุหรี่ร้อนอะนึกออกไหมเราก็กลับไปสู่วงการนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปอยู่กับพวกเนี่ยวงเพื่อนพวกนี้แหละ นะครับแต่ก็เหมือนเดิมก็คือผมสุดท้ายแล้วผมก็แม่งไม่ได้มันไม่ใช่อะ มันไม่ชอบไม่สุดท้ายก็แบบไม่ได้ไม่มีความปลาบปลื้มอะไรขนาดนั้นแต่บรรยากาศในวงบุหรี่ผมชอบ อย่างที่บอกไปผมมีเพื่อนที่เป็นนักดนตรีแล้วก็ไอ้คนนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นที่ยอมรับนะครับเป็นที่ยอมรับกับเพื่อนในสังคมณตอนนั้นแล้วก็เล่นกีตาร์เก่งมีเพื่อนเยอะมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำสูงเพื่อนยอมรับ ผมก็จะนัดกับเขาเนี่ยเจอเขาเขาก็จะคุยกับเพื่อนๆในวงบุหรี่แอบตามห้องน้ำตามซอกอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปคุยด้วย ประเด็นที่คุยแม่งเป็นแบบยิ่งม.ปลายมันเด็กมันยิ่งโตไม่รู้ไงมันกลายเป็นประเด็นแบบเฮ้ยมึงรู้เปล่า ดนตรีแนวเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่มันแบบวงบุหรี่มันเป็นเหี้ยอะไรที่ผมแบบมองว่ามันลึกอะ <laughs> นอกจากมันไม่ใช่วงกินข้าวกลางวันไม่ใช่วงบาสวงบอล การผมเลยมองว่าไอ้บุหรี่เนี่ย สิ่งที่ผมได้รับเนี่ยประสบการณ์เนี่ยไม่ใช่จากการสูบนะเพียงว่าบรรยากาศตรงนั้นเนี่ย มันเหมือนบังคับให้แบบคนที่มาสูบบุหรี่มันต้องเป็นทรงอะทุกคนนึกออกปะอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับคนเดียวนะครับและผมไม่ได้นิยมเลยว่าส่งเสริมการสูบบุหรี่นะครับ ผมมองว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยในวงอย่างนั้นเนี่ยต้องมีทรงหนึ่งเลยต้องมีทรงนะครับคุณสังเกตเห็นไหมว่าคนที่สูบบุหรี่ตามโปสเตอร์เนี่ย มันจะมีคนที่ใส่สูทใช่ไหมแบบเป็นชาย masculine หนุ่มนะสูบบุหรี่ใส่สูทแบบ แล้วก็เป็นมองเป็นมีวิสัยทัศน์อะไรเงี้ย ผมมองอย่างนี้นะก็คือคนที่สูบบุหรี่จะเป็นต้องเป็นอย่างนั้น ในที่เขาสูบเนี่ยเป็นอย่างนั้นผมก็เป็นในเวลาที่ผมสูบบุหรี่เนี่ยต้องมีการ จับยังไงใช่ไหมจับอย่างนี้ขี้ยาจับอย่างนี้จะเป็นแบบประเภทหนึ่งมันเป็นคำพูดเล่นๆกับในกลุ่มเพื่อนนะครับ จับแบบอย่างนี้ก็เฮ้ยมึงสูบยาเหรออันท่าหลวงพ่อคูณนะไม่ได้ถ้าอย่างนี้ก็ต้องยืดหน่อยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะมีอีโก้ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันส่งผลให้การพูดคุยเนี่ยย่อมเป็นไปตามรูปทรงนั้น เห็นไหม พยายามจะตั้งตีตัวเป็นนักการเมืองนักวิพากษ์วิจารณ์สังคมนักปรัชญาการค้นหาความจริงอะไรบางอย่างอันนี้ที่ผมได้ในวงบุหรี่นะผมเห็นนะหลายๆคนก็พยายามที่ไปแบบ ชี้นำปล่อยของแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆในแนวนี้ผมเห็นบางคนเนี่ยที่ เรียนม.ต้นเนี่ยเขา หน่อมแนมมากเลยเป็นเด็กเนิร์ดนะครับ เป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็โดนเพื่อนแกล้งอะไรประมาณนั้นนะฮะ โดนเพื่อนแกล้งบ่อยแล้วก็เป็น เด็กเนิร์ดอย่างเงี้ยทีนี้พอเขาสูบบุหรี่เนี่ย <laughs> พอเขาสูบบุหรี่แล้วเขาไปอยู่วงบุหรี่เนี่ย เพื่อนๆให้เกียรติเขาครับเวลาเขาพูดในวงบุหรี่คนทุกคนแม่งฟังเว้ย แต่พอเลิกจากวงบุหรี่เสร็จกลับไปเรียนเขาก็ยังมีความแบบ ไอ้อย่างนั้นอยู่อะอย่างตอนม.ต้นน่ะ เขาก็ยังเป็นที่ เพื่อนอาจจะแกล้งน้อยลงแหละคือมันโตเด็กมันโตด้วยแหละนะแต่แบบก็ยังแบบโดนตบหัวแบบเป็นเป้าแรกๆให้เพื่อนแกล้งอะไรเงี้ย แต่ว่าจะน้อยลงแต่พอมาในวงบุหรี่ปุ๊บเนี่ยทุกคนแม่งเท่าเทียมเลยนะครับคุณพูดอ่ะผมฟังดูดฟัง เป็นอย่างนั้นไปนะแปลกดีนะ นะครับ อ่ะ พอยุคบุหรี่ไฟฟ้ามันเริ่มเข้ามาแล้วสมัยยุคบุหรี่ไฟฟ้าของผมเนี่ยมันจะเป็น ยุคนั้นจะเป็นแบบสำเร็จรูปก่อน มันจะเป็นแบบเป็นรูปทรงบุหรี่เลยนะยาวๆนะครับ รูปร่างคล้ายบุหรี่เป็นแท่งปากกาเล็กๆแล้วก็สูบเป็นคำเหมือน pod สมัยเนี้ยแต่ตอนนั้นเขายังไม่เรียก pod มันเป็น e-cigarette รสโค้กนะโอ้โหผมแม่งชอบชิบหายเลยไอ้ตอนนั้นอะทำให้ผมกลับมาสูบอีกครั้งหนึ่ง บาลูกูไฟฟ้ารสเมลอนอย่างเงี้ยนะครับดูดเป็นคำๆไปนะฮะดูดแป๊บเดียวก็หมดแล้ววันเดียวก็หมดแล้วพวกเนี้ยเพราะแม่งแย่งกันดูดนะครับ แล้วก็ตอนนั้นยังม.ปลายอยู่นะน่าจะม.5 ม.6 แล้วแหละท้ายๆแล้วก็มีแต่เป็นเรื่องหายากเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นเรื่องใหม่ ในประเทศไทยนะครับ โหตอนนั้นเท่มากใครมีคือแบบเฮ้ยมึงเฟี้ยวว่ะอย่างเงี้ยดูแล้วมีไฟขึ้นตรงปลายตัวบุหรี่นะบุหรี่ไฟฟ้ามันก็จะแบบเหมือนเราสูบจริงๆนะครับ ก็ อยู่ในวงการนี้นานนะนานพอสมควรเลยยันมหาลัยเลยนะครับเพราะว่า มันยิ่งแพร่หลายอ่ะมันจะมียุคนั้นอาจจะเป็นพวกหัวสำเร็จรูปแล้วไม่ใช่หัว pod นะมันจะเป็นไอ Just S อ่ะ จะเป็นแบบเป็นแท้งมาเลยนะครับก็เติมน้ำยากัน แล้วก็มันจะเป็นยุครุ่งเรืองของบุหรี่ไฟฟ้าเลยยุคหยดสูบ นะครับหยดสูบก็คือมันจะมีแท่งยาวๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็เวลาจะกดจะสูบทีนึงเนี่ยก็จะเอาน้ำยา มาใส่ตรงสำลีตรงหัวมันนะครับแล้วก็สูบน้ำยามันจะแรงมากมันจะกลิ่นมันจะชัดพูดงี้ดีกว่าเพราะว่าเราใช้ตัวน้ำยาเนี่ยจี้โดยตรงตรงที่มันทำความร้อนเลย ครับมันก็จะต้องเปลี่ยนสำลีตลอดต้องเปลี่ยนตัวคอยขดลวดตรงนั้นตลอดตรงนั้นนะผมมองว่าเป็นยุคสำหรับผมนะเป็นยุคที่ผมแบบมีความสุขกับบุหรี่ตรงนั้นมาก นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันขาดไปเนี่ยในยุคมหาลัยนะกลับกันนะ เมื่อมีวงบุหรี่พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะการคุยในวงบุหรี่มัน <laughs> หัวข้อมันไม่ได้ลึกล้ำตามบุหรี่จริงอะ อันนี้ผมสัมผัสมาเองนะผมไม่ได้สรุปหรอกว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งๆที่เด็กๆตอนมหาลัยมันโตขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ มันกลับกลายว่าสิ่งที่มันคุยกันในวงมหาลัย กับไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้จะมีเพื่อนที่สูบบุหรี่จริงด้วยก็ตามเนี่ยมันไม่ลึกล้ำเท่าตอนที่ผมอยู่ม.ปลายเลยด้วยซ้ำนะอาจจะเป็นเพราะบุคคลแหละนะครับบุคคลด้วยนะมันตี เอาตัวบุหรี่มาเป็นตัวแปรไม่ได้หรอกนะครับ ตอนนั้นผมซื้อบุหรี่นะครับครั้งแรกเลยบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีของตัวเองเลยนะฮะ น้ำยาตอนนี้รู้นะครับไอ้ยาคูใช่ไหมผมจะเป็นสายผลไม้ยาคูองุ่น ถ้าเพื่อนๆจำได้จะมีองุ่นเคียวโฮองุ่นยาวองุ่นขาว ยาคูเมลอนก็เยอะเยอะไปหมดนะครับเยอะไปหมดที่แฟนซีกว่านั้นก็คือแม่งมีรสบุหรี่รสอะไรนะน้ำยารสวอดก้าโอ้โหแม่งมาไปเรื่อยเลยเอาเหล้ามาดูดเป็นควันนะครับ แต่พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่า ผมเนี่ยสูบอะไรก็ตามนะที่เป็นการ inhale เข้าไปเนี่ย ผมจะปวดหัวเสมอนะครับ ปวดหัวเสมอก็คือมันจะตื้อไปหมดตอนนั้นผมวินิจฉัยตนเองว่าเป็นเพราะเราแพ้นิโคตินนะครับอันนี้เป็นมาโดยตลอดตั้งแต่สูบบุหรี่จริงและตั้งแต่หัดม.ต้นเลย นะครับก็วินิจฉัยตนเองว่าแพ้นิโคตินแล้วก็พยายามที่จะหาบุหรี่ไฟฟ้าที่นะครับนิโคตินศูนย์นะมันมีเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นไม่รู้ศูนย์จริงหรือเปล่านะเพราะว่าเขาบอกมาอีกทีนึง แล้วก็แหล่งที่เราซื้อมันก็ไม่ได้ถูกกฎหมายนะครับมันเป็นสิ่งกฎที่ยังผิดกฎหมายอยู่ นะฮะเราก็เอ้ยน้ำยานิกศูนย์เขาว่ากันอย่างนั้นก็ไปหามา ก็สูบไป ก็ไม่ช่วย นะครับก็คือมึนเหมือนเดิม ก็คงแพ้ควันแหละอย่างนั้นคงเป็นอะไรที่มันเข้าปอดไปมันคงร่างกายเราไม่รับนะครับไม่ว่าจะนิกศูนย์นิกเท่าไหร่มันยิ่งนิกเยอะๆยิ่งไปเร็วนะครับแต่นิกศูนย์ก็ไม่ได้หายขาดก็ยังปวดอยู่ ก็เลย เลิกไปเลยนะครับเพราะว่ามันปวดหัว <laughs> ทุกคนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผมพูดถึงยุคที่เป็นหยดสูบนะยุคที่เป็นแบบเป็นหัวเป็นอะไรอย่างนั้นอะ ที่มันมีพวกเทสลาพวกยี่ห้ออะไรบ้างอะจำไม่ได้ละผมใช้ Battle Lab อะไรพวกเนี้ยBattle Star ใช่ป่ะ ก็ทิ้งไปหมดนะครับ แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเวลามันอยู่กับตัวเนี่ยมัน เนี่ยผมนั่งอย่างเงี้ยผมก็สูบใช่ป่ะมันสูบเรื่อยๆมันหล่อเลี้ยงได้ทั้งวัน ระยะยาวผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะในเรื่องด้านสุขภาพนะครับก็ บ้างก็ว่าดีบ้างก็ว่าไม่มีก็ผมไม่ชี้นำแล้วกัน นะฮะ ก็เลยเลิกไปนะครับแล้วก็ไอ้ระหว่างทางเนี่ยไอ้ตอนที่ผมเลิกไปเนี่ยก็ประมาณมหาลัยปี4ปี3ปี4ต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เลิกขาดก็มีโอกาสก็หยิบขึ้นมาสูบพอเมาก็เลิกแล้วก็เก็บผมจะเก็บลักษณะที่แบบเข้าตู้เลยอะแยกชิ้นส่วนทำความสะอาดพอจะสูบเป็นสูบก็เป็นกิจลักษณะกินเหล้ากับเพื่อนเตรียมนะฮะเก็บของปุ๊บ ลวดทำใหม่ สำลีใหม่เปลี่ยนไปกินเหล้ากับเพื่อนก็ วงเบียร์วงเหล้าก็สูบแล้วก็ เลิกกลับมาก็เหมือนเดิมเพราะว่าพยายามจะไม่ให้มันหยิบง่ายเพราะมันจะตื้อไปทั้งหัวแล้วผมไม่ชอบนะ เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับตอนทำงานก็ยังมีอยู่ไอ้ตัวนั้นยังอยู่เลยทุกวันนี้ผมให้เพื่อนไปแล้วนะครับแต่ระหว่างนั้นน่ะนึกครึ้มก็เอ้ยเอามาหน่อยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนทุกวันนี้ปีที่แล้วก็ยังสูบอยู่เลยนะครับมันจะมาผมจะกลับมาสูบอีกทีนึงเนี่ยช่วง pod ตอนนั้นช่วง pod รุ่งเรืองมากนะครับ ที่มันเป็นแบบแท่งแบบง่ายอะ สูบแล้วทิ้งอะไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรนะครับเป็น เขาเรียกว่า salt nic หรือ pod อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผมไม่ได้ตามแล้ว มันก็มีไอ้ตัวนึง pod ที่ 8,000 คำทุกคนเยอะมากนะและ nic ศูนย์เคลมว่า nic ศูนย์อีกแล้วเราก็เข้าเว็บเลยเข้าเว็บ official มาเลยนะมัน nic ศูนย์จริงหรือเปล่า ว่าต้นทางเนี่ยที่ทำตรงนี้เนี่ยคิดว่าถูกกฎหมายนะมาเลเซียหรือที่ไหนเนี่ยแหละ เขาก็บอกมีใบวิจัยเลยนะว่าเนี่ยนี่ก็เป็นศูนย์จริงๆน้ำยาตัวนี้ ก็ซึ่งอาจจะมีขึ้นมาได้นะเราก็คิดในใจว่าเฮ้ย สรุปแล้วไอ้ nic ศูนย์แต่ก่อนที่เราสูบแล้วมันปวดหัวเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มันไม่ได้ศูนย์จริงไงมันเป็นศูนย์ปลอม แต่จนแล้วจนรอดเอามาสูบตัวใหม่เนี่ยถึงว่ามันจะมีงานวิจัยอะไรที่มันอาจจะไม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะปวดหัวอยู่ดีผมก็ทิ้งแม่งเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้สูบแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางนะครับ <laughs> การสูบบุหรี่ของผมนะฮะ <laughs> ซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้สูบแล้วแต่ว่า ถ้ามีไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนมีบุหรี่ไฟฟ้าที่ รสหอมผมอาจจะลองผมลองแล้วแบบพึดพึดหอมดีจังคืนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือสูบเพื่อความบันเทิงผมเนี่ย ไม่ได้ติดผมพูดเลยผมไม่เป็นคนไม่ติดบุหรี่ตั้งแต่ยุคแรกเลยผมพยายามอยากสูบเพราะว่าผมอยากจะเข้าสังคมกับเพื่อนเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้ มาอีกเรื่องหนึ่งผมจะแชร์ มันมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่คนนี้เนี่ย สูบบุหรี่ มาโดยตลอดและ เขามีนะครับปรัชญาในการสูบบุหรี่ด้วยแต่ทุกวันนี้เขาเลิกไปแล้วนะครับ เขาเลิกไปแล้ว เขาเก่งมากนะเขาผมยอมรับเลย คนที่สูบมาตั้งแต่ เจอหน้าเขาก็สูบแล้วอะ แล้วคนเนี้ยเป็นผู้นะครับมีอิทธิพลกับผม ได้หลายด้านเลยนะครับ ผมก็ถามเขาว่า เฮ้ยมึงสูบบุหรี่มึงสูบทำไม ก็เราก็แบบเราก็ถามอะถามว่ามึงไม่ดีมันเขาก็รู้ว่าไม่ดี ทุกคนรู้สูบบุหรี่เขารู้ว่าไม่ดีหมดแต่เขาไม่เลิกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ตัดสินเขาแต่คนนี้เขามีเหตุผลที่โคตรเฟี้ยว อะไรรู้ป่ะ ตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับแล้วทีนี้เนี่ย งานที่เขาทำเนี่ยค่อนข้างจะใช้ความคิดคล้ายๆผมแหละใช้เป็น programming แต่ของเขาไม่ใช่ programming นะแต่ก็เป็นงาน ที่ใช้ความคิดเช่นเดียวกัน และทุกๆครั้งที่เขาคิดไม่ออกเนี่ย เขาจะต้องออกไปสูดอากาศข้างนอกไปจิบกาแฟ หรือว่าไปเดินเดิน นอกออฟฟิศอะเดินดาดฟ้าเดินข้างล่างเพื่อที่จะใช้ความ คิดครุ่นคิดใคร่ครวญอยู่กับตัวเองนะครับผมก็เป็นเหมือนกันก็เราชอบไปเดินอยู่คนเดียวเพื่อที่จะคิดอะไรบางอย่างอยากแก้บั๊กอย่างเงี้ย ติดมานานแล้วไม่ไหวแล้ว พับคอมก่อนไปเดินนอนสักคืนอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาหรือว่ามีความคิดใหม่ๆขึ้นมาได้แต่คนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยในออฟฟิศตรงนั้นที่เขาอยู่เคยอยู่เนี่ย เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยสนับสนุน เหมือนคุณทำงานออฟฟิศแล้วอยู่แบบขอออกไปข้างนอกหน่อยมันแบบเขาไม่ยอมรับอะ culture ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมีกฎเกณฑ์ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือขออนุญาตไปสูบบุหรี่ จบเลยครับ คุณเคยเห็นคนที่แบบขออนุญาตไปสูบบุหรี่ในการงานแล้วแบบ แล้วใครไม่ให้ป่ะ คืออย่างนี้ หลายๆคนน่ะแบบที่รู้ว่าไอ้คนนี้สูบบุหรี่อ่ะแล้วการที่เขาเดินออกไปสูบบุหรี่อ่ะไม่ว่าจะวงการไหนอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบเราเข้าใจได้อ่ะมันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะใช่ไหมอย่างสมมติว่าผมแบบ ผมทำงานอยู่เงี้ย แล้วผมหายไปจากโต๊ะอ่ะ แล้วทุกคนรู้ว่าผมสูบบุหรี่อ่ะแล้วเขาก็รู้ว่าตอนนั้นอ่ะที่หายไปผมสูบบุหรี่แน่นอนมันกลายเป็นว่า damage ทุกอย่างมันลดลงเว้ย นึกออกปะอันนี้ผมคิดเองนะแล้วผมเจอมาอย่างเงี้ยหลายที่นะครับมันอาจจะไม่ใช่ทุกที่ ยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งก็คือมีคนคนหนึ่งแม่งไม่สูบบุหรี่เลยอยู่ดีๆแม่งหายไป มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมึงไปไหนวะเห็นปะมึงไปเข้าห้องน้ำเหรอทำไมมานานจังไปซื้อของข้างนอกได้ไงเขาไม่ให้ออกแต่ถ้าคนสูบบุหรี่ออกไปสูบบุหรี่ทุกอย่างจบคำถามแม่งไม่ตามมาเลย ที่อื่นอาจจะไม่เป็นนะแต่แบบของผมแม่งเป็นและไอ้เพื่อนคนนี้ก็ใช้ปรัชญาตัวนี้การคิดคนตัวนี้เพื่อที่บอกว่าสร้างความชอบธรรมตัวเองให้ตัวเองแบบคิดงานข้างนอก แล้วมัน work แล้วเขาสูบบุหรี่ตอนที่เขาสูบบุหรี่ไอสารนิโคตินหรือว่าอะไรก็อะไรอะไรสักอย่างที่มันอยู่นั้นนะมันช่วยให้เขาผ่อนคลายมันกลายเป็นอย่างนั้นไป แปลกมากเลยนะ คือผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่แบบ เท่าที่ผมสังเกตสังคมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ สมมติคุณอยู่กับที่ที่หนึ่งแล้วคนแม่งหายไปแล้วคนนั้นมันสูบบุหรี่เรารู้แน่คนนี้ไปสูบบุหรี่ แล้วโอเคเขาสูบบุหรี่อยู่แล้วไงต่อ มันกลายเป็นแบบก็เขาไปสูบบุหรี่อ่ะจะให้ทำไงได้ แปลกนะเว้ย ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นมั้ยนะผมเจออย่างเงี้ยเจอ 2-3 ที่แล้ว แต่เขาก็จะเดินกลับมาพร้อมกลิ่นบุหรี่ มันจะเป็นกลิ่นบุหรี่ที่ผสมน้ำหอมอะ ผสมกลิ่นหอมอะมันจะมีนะบางคนที่เพื่อนๆม.ปลายเนี่ย จะมีน้ำหอมเต็มเลยเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อที่จะกลบกลิ่นตัวบุหรี่แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดกลายเป็นว่าแบบ กลายเป็นกลิ่น <laughs> กลิ่นผสมบุหรี่หอมๆอะกลิ่นน้ำหอมกับบุหรี่ผสมกันแล้วกันนะครับผู้หญิงบางคนชอบนะ ผู้หญิงบางคนชอบอย่างนี้นะคือแบบมีกลิ่นผู้ชายกลิ่นบุหรี่นิดๆแล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมอะเคยถามเพื่อนว่ากลิ่นเนี้ยเซ็กซี่เขาว่างั้นนะครับ โอเค ก็ผมก็มาแชร์ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้อยู่ข้างนอกก็ ผมไม่ตัดสินว่าสูบบุหรี่ มันไม่ดีต่อสุขภาพนั่นแหละครับซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนเลิกแต่ว่าถ้าคุณเลิกไม่ได้คุณก็แค่มีความรับผิดชอบต่อการ ใช้ชีวิตเท่านั้นเองผมชิวๆอยู่แล้ว นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนที่อยู่ในผมติดต่อด้วยอยู่ในวง circle ของผมก็มีคนสูบบุหรี่ผมก็ ชิวๆนะครับ คนสูบบุหรี่น่ารักเยอะนะครับผมแล้วก็เคารพกฎเกณฑ์ก็ไม่มีปัญหานะครับผมชิวๆอยู่แล้วนะครับดีไม่ดีผมจะขอคนสูบด้วย <laughs> โอเคครับมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ